เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับหวาน เจี๊ยบคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับแล้วมาอยู่กันในเกม Jungle delight เหมือนเดิมนะครับมาวันนี้เราจะเล่นยังไงดีฮะคุณผู้ชม ตอบหน่อยสิเราจะเล่นยังไงกันดีหืม อ่า อันนี้เป็นน่าจะคลิปที่สี่นะมาเรามาดูกันเราจะเล่นกันยังไง bet ต่ำๆสูงๆดี หืมต่ำๆเนาะ มามาดูกัน bet ต่ำๆพอ ว่าเออเราเล่นต่ำๆมาหลายรอบมันจะได้หรือเปล่า โอเคมาหรือเปล่าครับ scatter อือหือไม่มานะครับ แหมเปิดคลิปมาแบบไม่สดชื่นเอาซะเลยหวานเจี๊ยบเอ้ย มามามาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อืม ปรับ bet หน่อยมันไม่มาปรับ bet เลยคุณผู้ชมไป อืมเป็นไงล่ะปรับปุ๊บมาเลย อ่า สดชื่นหน่อยเว้ย ได้ไหมอือหือ โอเคโอเคอยู่โอเคโอเค โอเคไป โอ้โหโยนอีกแล้วโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย อืมสวยอยู่ ถึงจะไม่เยอะมากก็โอเคปรับ bet เลยครับ ต้องมีสูตรในการเล่น โอ้โหโอ้ยมาอยู่นึกว่าจะไม่มา ห้าใบเหมือนได้วายช่วยชีวิตเลยนะเนี่ย อืม วันนี้รู้สึกจับคู่ผลไม้ได้บ่อยอยู่นะ ทุกคนคิดว่าไง มันบ่อยอยู่นะปกติมันไม่ค่อยบ่อยขนาดนี้อะ jungle เนี่ย แต่ scatter นี่คือแบบ วันนี้จะมาหรือเปล่าเนี่ย อุตส่าห์โม้กับคุณผู้ชมไหมว่าเออมันน่ะมันต้องมาวันละครั้งเนี่ยวันนี้ไม่มานี่คือหง่อยเลยนะ มามาดูกัน ปรับ bet ไป ลดลดเพิ่มเพิ่ม เอาตามสูตรไปเลย จะกี่ครั้งก็ได้นะครับคุณผู้ชมเอาตามความรู้สึกคุณผู้ชมแล้วว่าเอ๊ะ หมุนแล้วไม่ค่อยออกปรับเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลนเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำแบบไม่ไม่แบบไม่ต้องเปลี่ยนเลนไหม เอาแบบ bet หนักๆหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> มามาดูคลิปนี้ก่อนแล้วคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกที อืมปรับขึ้นมาสูงนิดนึง จากที่เล่นแค่สามสี่ห้าหกอันนี้เล่นเจ็ดมั่ง มาไหมถ้าเจ็ดมาเนี่ยโอเคอยู่นะ เล่นสูงขึ้นมาหน่อยคือไม่ค่อยออกเลยนะเนี่ยจับคู่ยังไม่ได้เลยดูดิคุณผู้ชม ปรับลดทันที โอเคสี่ไป อืมเนี่ยพอ bet น้อยปุ๊บนี่ผลไม้มาเลย อือหือ scatter ขาดอันเดียว โหเลี้ยงไม่สวยเลยอือหือเฮ้ยคุณผู้ชมหรือว่า หรือว่าวันนี้ ไม่นะ ไม่ต้องคิดเลยนะ บี หนึ่ง <laughs> มาปรับ rate หน่อยเล่นสูงๆนี่โมโห ไม่ค่อยออกใช่ไหมอ่ะสิบ จัดไปเลยสิบครั้ง auto ไป มายี่สิบห้าบาทสวย สวยยี่สิบบาทอือหือผลไม้จับคู่ดีนะเนี่ย โอ้ยไม่น่าพูดเลย โอ้ยพอพูดปุ๊บไม่มาเลย อือหือ โอ้โหไม่น่าพูดเลยบอกตรงๆหวานเจี๊ยบ ไม่หวานเจี๊ยบเอ้ยมันจะดีแล้วเชียว หืม หืมหรือว่าวันนี้เราเล่นผิดเวลากันเนี่ย ทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะ เออจะเล่นดีไหมวะยี่สิบ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอย่า ใจไม่แข็งพอ เรามันคนงบน้อยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น รอวันที่แบบอยากโชว์ให้แบบมาโชว์ <laughs> เก็บงบไว้ก่อน เราจะมาดูกันว่าเกมนี้มันจะแตกง่ายทุกๆวันว่าโอ้โหมาแล้ว scatter มาหรือเปล่าคุณผู้ชมมาไหมอีกช่องนึงโอ้โหไหลไปแล้วครับ มันหล่อเกินอ่ะหวานเจี๊ยบมันหล่อเกินมันหล่อลื่นอ่ะดูโอ้โหมาอีกแล้วได้เปล่าได้เปล่า โอ้เป็นไวโอ้โห มาไหมโอ้โหอย่า โอ้ไหลไปเฉยเลยหล่อลื่นเกินอ่ะหวานเจี๊ยบหล่อเกินอ่ะ ลื่นไปเลยดูดิโอ้โหอย่างเซ็งเนี่ย เป็นคนหล่อเนี่ยมันก็เซ็งจริงๆ พาม ได้ไหม <laughs> โอ้ย ไหลไปละไหลไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยโอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงล่ะครับ อย่างมาเลยครับวันนี้อือหือรอมาตั้งนานเงียบมาอย่างมาเลยรอมาตั้งนานนี่เพิ่งเกือบจะห้านาทีละ เอ่อ scatter เพิ่งจะมาแต่ก็โอเคละกลางกลางคลิปมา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  มาดูหน่อยคุณผู้ชมวันนี้จะเกลือไหม อือหือเปิดมาช่องเดียวสวยสัสๆ อ๋อไม่ได้เอา เพิ่มมาแค่สองช่องช่องบวกอีกหนึ่งช่องเป็นสองช่อง โอ้โหโอเคโอเคบวกมาอีกแล้วแต่มันเหลือแค่สี่ห้าครั้งนะ โอ้โหช่องไม่มาคุณผู้ชมวันนี้จะเกลือเหรอ ไม่เอา สวย โอเค ช่องเปิดมาแล้ว เอาเนี่ยไว้สับปะรด สวย แต่ช่องมันเปิดด้านหน้าไม่เปิดอ่ะคุณผู้ชม อือหือ ไม่ค่อยดีเลยช่องด้านหน้าไม่เปิดคือสวยมากๆเลย สวย โอเค ถึงมันจะไม่ค่อยเยอะก็เถอะโอ้โหเซ็งอ่ะ ผลไม้มันไม่เปิดช่องหน้าให้ดูดิเพิ่งมาได้ตอนสุดท้ายอ่ะ โอ้โหร้อยแปดสิบเก้าบาท เซ็ง บอกเลยหวานเจี๊ยบเซ็งเลยวันนี้ หรือวันนี้จะโชว์เกลือไม่ไม่วันนี้ต้องไม่เกลือ สวย scatter ได้น้อยแต่วันนี้จับคู่ผลไม้โอ้โหโยนบ่อยมากแจ่มมากเจ้าเจ้าสกังสวยโหนี่ก็ร้อยกว่านะต่อจากเมื่อกี้ก็ โอ้ scatter ไม่มาแต่ว่าจับคู่ผลไม้สวยๆก็โอเคนะคุณผู้ชม ไปไปกันต่อ ไม่เอาละ scatter ไม่หวังละแต่จะหวังกับผลไม้นี่ดีกว่า มาจับคู่สวยๆหน่อย ให้คุณผู้ชมอึ้งไปเลย สวย สวย ไม่ขาดทุนแล้วนะวันนี้ไม่แบบเงินก็เกินมาแล้วนะได้กำไรมาร้อยร้อยกว่ากว่าละ ถึงจะได้ไม่เยอะแต่ก็ได้ร้อยกว่าละเป็นค่าขนมโอ้โยนอีกแล้วสวยจัสกัง โอ้สวยครับสวยสวยมันต้องอย่างนี้ ไม่เอาแล้ว scatter หวังกับผลไม้ดีกว่าโอ้โหวันนี้มาบ่อยมาก โอ้โห โยนอย่างบ่อยโอ้โห ได้สับปะรดแต่ว่าจับคู่ไม่ได้ โอ้โหถ้าจับคู่ได้เมื่อกี้คือได้ประมาณเกือบร้อยแล้วนะ สวยแต่น้อยมาก <laughs> ปรับเลทเลยดีกว่าเราอยู่เด็ดเดิมๆมานานละ อือหือ ว้าวโอเคโย สวย ไม่เอา scatter งอนเอากับผลไม้ดีกว่า อืมไม่มาไม่มา อืมไม่มาแฮะ ทำไมเริ่มเงียบ อย่างเงียบอย่างเงียบ โอ้โห แอปเปิลได้ว่ะ ได้ว่ะไม่เอา scatter เว้ยวันนี้เอากับผลไม้จับคู่ธรรมดาพอ เจ็ดสิบกว่าบาทเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ตอนนี้กำไรมาสองร้อยกว่าแล้วนะคุณผู้ชม อืม โอ้ย scatter มาหรือเปล่าขออีกสักรอบแบบสวยๆสักรอบสิเฮ้ยอย่า อีกอีกสองช่องเว้ยลุ้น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 ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยสวยโอ้โห โคตรจะสวยเลยคุณผู้ชม scatter มาว่ะ มาสองรอบเว้ย โอ้โหเอาเรื่องจัดๆแต่มาอย่าเพิ่งดีใจนะ จะจับคู่ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับคุณผู้ชม โอ้โห เกลือเหมือนเดิม <laughs> โหยช่องไม่เปิดด้านหน้าเสียดายอ่ะต้องเปิดด้านหน้าถึงจะดีนะ โหซวยดูดิไม่ได้สักบาทเลย scatter ช่องด้านหน้าไม่เปิดดูดิไม่เปิดมันก็ไม่ได้สักบาทอ่ะ สี่ครั้งแล้วนะ สวยด้านหน้ามาสักช่องหนึ่งละ เอาหน่อยเว้ย โอ้โหด้านหน้าไม่เปิด โหถ้าด้านหน้าเปิดเราได้สับปะรดนะคุณคุณผู้ชม ได้สองร้อยกว่าแล้วเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหช่องด้านหน้าไม่มีอ่ะมีแค่แถวเดียว เสียดายมากเลยคุณผู้ชม โอ้โห โห เสียดายครั้งสุดท้ายแล้ว เสียงอ่อนเลยคุณผู้ชม โอ้โห ผม โอ้โหวันนี้ scatter คือแบบเซ็งจริงคุณผู้ชมมันเซ็งจริง ฮ่าแต่ไม่เป็นไร เราดีกว่า มันมันก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ ถึงเราจะได้วันนี้อาจจะไม่มาก แต่มันก็โอเคนะดูสิ จากมีประมาณ สองพันสี่ร้อย ตอนนี้มี สองพันแปดร้อย มันก็กำไรประมาณ สามร้อย เกือบ สี่ร้อยนะคุณผู้ชม มันถือว่าได้ค่าขนมเลยนะ โอเคสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หวาน เจี๊ยบเนี่ยครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าคันไม้คันมืออยากจะเล่นด้วย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปที่ description ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ไปกดสมัครแล้วเล่นกันได้เลย ไปละบ๊ายบาย